ประมาณแผ่นดินของพระเจ้ากือนาเนี่ยนะครับพระเจ้ากือนาก็เป็นพระมหากษัตริย์ของล้านนาก็มีน้องชายพระอนุชาชื่อพระเจ้ามหาพรหมนะฮะพระเจ้ามหาพรหมนี่ก็เป็นน้องของพระเจ้ากือนา พระเจ้ากือนาเนี่ยนะครับมีพระราชโอรสชื่อพระเจ้าแสนเมืองมานะครับเมื่อพระเจ้ากือนาเนี่ยสวรรคตลงไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าอากับหลานทะเลาะกันแย่งราชสมบัติก็คือท้าวมหาพรหมเนี่ยนะครับกับ พระเจ้าแสนเมืองมาเนี่ย ทะเลาะกันวิวาทกันปรากฏว่าก็มีการสู้รบกันนะครับ ท้าวมหาพรหมเนี่ยนะครับได้พระแก้วมรกตมาอันนี้ ตัดตอนว่าพระแก้วมรกตมาจากไหนก่อนมาจากกำแพงเพชรมาจากอะไรก็ว่ากันไปอันนี้เป็นเหตุการณ์เอาเข้าสู่ประวัติศาสตร์เลยก็คือท้าวมหาพรหมเนี่ยมีพระแก้วมรกตอยู่ที่จังหวัดเชียงรายย้ำนะครับว่าพระแก้วมรกตเริ่มเนี่ยในประวัติศาสตร์เราก็จะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายก่อนหน้านั้นก็จะเป็นตำนาน ท้าวมหาพรหมเนี่ยเมื่อรบกับเชียงใหม่ก็เกรงว่าเชียงใหม่จะมาเอาพระแก้วมรกตไปเพราะเป็นของมีค่านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับท้าวมหาพรหมก็เอานะครับปูนขาวนะครับแล้วก็น้ำอ้อยนะครับแล้วก็ทรายละเอียดเนี่ยนะครับมาคลุกเคล้าผสมกันแล้วก็พอกฉาบลงไปในองค์พระให้เกิดเป็นลักษณะเหมือนกับพระปูนนะครับให้มีลักษณะเหมือนกับพระปูน แล้วก็เอาบรรจุเข้าไปในพระเจดีย์เลยนะครับเอาเข้าไปซ่อนในพระเจดีย์นะครับจากนั้นเนี่ยก็รบกันต่อไปในที่สุดเนี่ยนะครับ เชียงรายก็ตกเป็นเมืองขึ้น ของเชียงใหม่ตรงกับรัชกาลของพระเจ้าสามฝั่งแกน นะครับปรากฏว่าพระเจดีย์เนี่ยนะครับที่บรรจุพระแก้วเนี่ยนะครับซ่อนเอาไว้เนี่ยตอนนั้นก็เป็นที่ตั้งของวัดชื่อวัดป่าเฮีย วัดป่าเฮียหรือวัดป่าเฮียเนี่ยนะครับวันดีคืนดีฟ้าผ่าลงมาที่องค์พระเจดีย์พระเจดีย์นี้หุ้มด้วยแผ่นโลหะเรียกว่าแผ่นทองจังโกนะครับฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาที่องค์พระเจดีย์ปรากฏว่าเจดีย์ก็ทลายลงนะครับพบพระพุทธรูปอยู่ข้างในเจ้าอาวาสก็เชิญพระพุทธรูปมองเห็นเป็นปูนก็มาประดิษฐานเอาไว้ข้างนอกนะครับของที่อยู่ในกรุของที่อยู่ในเจดีย์ในกรุเนี่ยมันจะมีความชื้นสูงเมื่อมาตั้งอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับโดนลมโดนไอแดดโดนอะไรต่างๆเนี่ยก็เกิด กระเทาะเป็นรอยร้าว ในตำนานพงศาวดารต่างๆเนี่ยนะครับชินกาลมาลีปกรณ์อะไรก็ดีเนี่ยก็จะบอกว่า มีรอยร้าวกระเทาะอยู่ที่ใบพระกันก็คือใบหูเฉพาะในพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับได้ทรงพระราชนิพนธ์ว่ามีรอยกระเทาะอยู่ที่ปลายจมูกนะครับปรากฏว่า กระเทาะเจ้าอาวาสก็เห็นเป็นหินเป็นสีเขียวๆข้างในก็แกะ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 ออกหมดเลยโอ้ยยะนะครับกลายเป็นพระสีเขียวทั้งองค์ก็คือพระพุทธรูปหยกเนื้อใสสวยสวยเหลือเกินหน้าตักประมาณ48เซนสูง60กว่าเซนนะครับก็ ตื่นเต้นมากสมัยนั้นเนี่ย มันยังไม่มีคำว่าหยก คำว่าหยกนี่เป็นคำศัพท์รุ่นหลัง ในสมัยปีที่พบพระแก้วมรกตเนี่ยนะครับ หินอะไรก็ตามแก้วอะไรก็ตามที่เป็นสีเขียวเนี่ยเขาจะเรียกว่ามรกต ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็เลยเรียกกันว่าพระแก้วมรกตนะครับพระแก้วมรกตความทราบไปจนถึงพระเจ้า สามฝั่งแกนที่เชียงใหม่ก็บอกว่าอ่ะเชียงรายเจอของดีตอนนี้เชียงรายเป็นเมืองขึ้นของฉันเอาพระแก้วมรกตมาเลยส่งมาเชียงใหม่นะครับก็อัญเชิญใส่หลังช้างขึ้นมานี่เดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบว่าอัญเชิญใส่หลังช้างขึ้นมาช้างก็เดินลงมาจากจังหวัดเชียงราย ลงมาถึงทางสามแพร่งนะครับทางสามแพร่งเลี้ยวขวาไปลำปางเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่ นะครับหลายตำนานอีกแล้วตำนานหนึ่งก็บอกว่านะครับพอมาถึงทางแยกเนี่ยนะ พระแก้วมรกตเนี่ยใส่หลังช้างมาดีๆหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งช้างนี่หลังแอ่นเดินไม่ไหวคนจะไปเชิญพระแก้วลงจากหลังช้างก็เชิญไม่ไหวหนักเหลือเกินในที่สุดก็เอา กระดาษมาเป็นสลากจับสลากแล้วก็จก สลากขึ้นมา จกสลากขึ้นมาก็ได้ขึ้นชื่อว่าลำปางก็เลยเชิญพระแก้วมรกตเลี้ยวขวาไปลำปางนะครับพอพระแก้วจับฉลากได้ว่าเป็นลำปางพระแก้วก็เบาหวิวเลยช้างเดินปลอไปลำปางอันนี้เป็นตำนานหนึ่ง อีกตำนานหนึ่งก็บอกว่าพระแก้วเนี่ยลงมาจากเชียงรายมาถึงทางสามแพร่งเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่เลี้ยวขวาไปลำปางช้างทรงพระแก้วมรกตก็เตลิดไปทางขวาจะไปลำปางท่าเดียว3 ครั้งช้างก็ไม่ยอมไปซ้ายจะไปขวาท่าเดียวเปลี่ยนช้างรวมแล้ว3 เชือก ก็ไปขวาท่าเดียวพระเจ้าสามฝั่งแกนี่ท่านเชื่อถือในเชื่อเรื่องโชคลางท่านบอกว่า ฉลอยว่าผีที่รักษาพระแก้วมรกตผีนี่มีทั้งผีดีผีร้าย ผีดีเนี่ยก็คือผีที่รักษาพระแก้วมรกตเนี่ย จะไม่ปรารถนาจะไปเชียงใหม่ก็เลยเชิญพระแก้วมรกตเนี่ยไปอยู่ที่ วัดพระแก้วดอนเต้า วัดพระแก้วดอนเต้าทุกนี้ยังอยู่นะครับวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาอะไรก็ว่ากันไปไปประดิษฐานอยู่ที่นั่น32 ปี ปรากฏว่านะครับพอครบ32 ปีแล้วเนี่ย ทางเชียงใหม่พระเจ้าสามฝั่งแกนสวรรคตไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับขึ้นสู่แผ่นดินพระเจ้าติโลกราช พระเจ้าติโลกราชก็บอกเอ๊ะเรามีของดีไปอยู่ลำปางลำปางเป็นเมืองขึ้นเราไปปล่อยไว้ทำไม อย่ากันนั้นเลยเอากลับมาเชียงใหม่พระเจ้าติโลกราชก็ไปอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมาคราวนี้มาได้อย่างดีเลยก็ประดิษฐานอยู่ในซุ้ม บนพระเจดีย์หลวงที่วัดเจดีย์หลวงใส่ไว้ในซุ้มเลยนะครับอันนี้ก็เอกเลิกมากต่อมาเนี่ยหลังจากพระเจ้าติโลกราชสวรรคตผ่านไปเนี่ยนะครับ